อ่าสวัสดีครับ ชาว Atlantica Online by Ini three นะครับผมมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวหอกอันใหม่ให้ดูครับผม หอกที่มากับดัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ นี่คือดันข้างๆที่ผมยื่นอยู่นี่เอง นี่อยู่เซ็นทรัลเอเชียครับ Warring Dynasty Dungeon นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็สุ่ม drop จากบอส สาม ตัวข้างใน dungeon นั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า status เป็นยังไงกัน นี่ครับ อันนี้ที่บวกสิบนะครับ ก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวหอกมีอยู่ ห้า สีครับ ห้า สีแล้วก็สองออฟม่วงด้วยกันนะครับ ก็คือผลเวทมนต์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี ห้า สี ชอบสีไหนใช้สีนั้นได้เลยนะครับ ส่วนตัวชอบสีแดงก็เอาสีแดงมารีวิวนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะบวก L ไม่ได้นะครับ ได้ถึงบวกสิบเท่านั้นนะครับ ใช้หินทองก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ บวกเซฟเหมือนกันอ่ะ นะครับ รวมได้ รวมได้ ไปได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปลอง damage กันแต่ไม่ใช่ดีดันนี้ครับ ดันนี้ ดันนี้ไม่น่าจะรอดครับ เราไปที่เดิมดีกว่าครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะฮะ เพราะว่าถ้าไปลอง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ได้ดู จี เอ็ม ตายแน่ๆ อ่ะ โอเค นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวหอกมันเองก่อนนะครับโอ้ยไม่ต้องลุมเยอะ กลัวแล้ว
Is there something you want to say? Let me show you your You're sweet. Is there something you want to say? Music is my only escape.
อ่ะ ตัวหอกมันเองก็ประมาณนี้ครับ ไปดูไฟดราก้อนลองสเปียร์กัน หอกกลอูเขาอันนี้ L ครับ
Music is my only escape.
자, 어디? 시작해. 좋아, 간다!
Music is my only escape. Is there something you wish to say?
좋아, 간다!
Your
คือหอกไฟ L ครับ ต่อไปเรามาดู โจ L กันต่อ
시작해. 시작해. 좋아, 간다!
Music is my only escape. Music is my only escape.
내 앞을 가로막지 마라.
Let me serve you your
นี่คือโจ L ดู Abyssal กันค่ะ
시작해. 자, 어디? 내 앞을 가로막지 마라.
Your sweet. Let me serve you your Music is my only escape.
내 앞을 가로막지 마라.
Music is my only escape. Is there something you wish to say?
ก็ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกที่สำหรับดันนี้สำหรับหอกอันนี้ครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเอเชียครับ Warring Dynasty Dungeon นะครับ ข้างในจะมีบอสอยู่สามตัวนะครับ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับ ขอให้โชคดีในการ drop หอกสวยๆ แรงๆ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ